แม่คำคือหญิงชราคนหนึ่ง ที่เลี้ยงลูกสาวเพียงลำพังมาตั้งแต่ลูกยังเล็ก เธอเป็นคนขายข้าวแกงหน้าโรงเรียน ใช้แรงงานแลกเงิน เพื่อเลี้ยงลูก จนเรียนจบมีงานทำ ลูกสาวชื่อบัว สมัยก่อน บัวเป็นเด็กดี พูดจาอ่อนหวาน ขยันช่วยแม่ขายของ ไม่เคยปล่อยให้แม่ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่เมื่อบัวเริ่มทำงาน ได้รู้จักกับชายหนุ่มชื่อเม่น พนักงานบริษัทที่หน้าตาพอดูได้ บัวก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย จนสุดท้ายก็แต่งงานและย้ายไปอยู่บ้านสามี โดยไม่เคยกลับมานอนค้างที่บ้านกับแม่อีกเลย วันหนึ่ง แม่คำนั่งล้างถ้วยอยู่ที่หน้าบ้าน ลูกสาวเดินทางกลับมา หลังจากที่ไม่ได้มาเยี่ยมนานหลายเดือน บัว แม่คิดถึงแทบขาดใจเลยลูก อยู่กับผัวสบายดีไหม กินอะไรมาหรือยัง เขามากินข้าว แม่เพิ่งทำแกงมัสมั่น บัวเบือนหน้าหนี แม่คะ อย่าเรียกผัวผัวต่อหน้าคนอื่นได้ไหม มันไม่สุภาพ แม่ก็รู้ว่าหนูทำงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว จะให้มานั่งกินแกงบ้านๆ แบบเมื่อก่อนได้ยังไง หนูกินไม่ได้หรอกค่ะแม่ แม่คำเสียงอ่อน แม่ก็แค่ดีใจที่เอ็งกลับมานี่นา แม่ไม่มีอย่างอื่น นอกจากข้าวแกงนี่ละลูก แม่ไม่มีของดีๆ เหมือนบ้านผัวเอ็งหรอก ก็เพราะแม่ไม่มีอะไรนี่แหละ หนูถึงต้องดิ้นรน ไม่งั้น ใครเขาจะมองว่าหนูไม่คู่ควรกับเม่น บ้านเขามีฐานะ หนูต้องวางตัวดีๆ แม่ ไม่ใช่อยู่บ้านไม้พังๆ แบบนี้ แม่คำเงียบ ก้มหน้าล้างถ้วยต่อ น้ำตาไหลเงียบๆ หัวใจของคนเป็นแม่ มันเจ็บปวด เกินกว่าจะเอ่ยคำใด แม่คำคิดในใจ ลูกเอ้ย เมื่อก่อน เอ็งเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งแม่ ถึงแม่จะจน ก็จะอยู่ด้วยกัน แล้ววันนี้ทำไมเอ็งพูดแบบนี้ล่ะลูก หลังจากวันนั้น บัวก็ไม่ได้กลับมาหาแม่อีกเลย แม่คำคิดถึงลูกจนแทบไม่ไหว จึงหิ้วปิ่นโตแกงเห็ดที่บัวเคยชอบกิน ไปหาที่บ้านของลูกสาว ที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรหลังใหญ่ ปูด้วยกระเบื้องเงาๆ ทุกมุมดูหรูหรา จนแม่คำรู้สึกเก้งๆ กังๆ แม่คำยืนหน้ารั้วบ้าน กดกิ่งค้างไว้ จนเม่นเดินออกมาดู ด้วยสีหน้าที่แปลกใจ อ้าว แม่บัวเหรอครับ มีอะไรหรือเปล่า ถึงได้มา ทำไมแม่ไม่โทรมาก่อนครับ แม่คำยิ้มเจือยๆแม่คิดถึงบัวนะจ้า บัวไม่กลับมาหลายเดือน แม่เลยทำแกงเห็ดใส่ปิ่นโตเอาไว้ให้ บัวเขาชอบกินแกงเห็ด เม่นลังเล เออ รอสักครู่นะครับ ผมไปตามบัวให้ เขาหายเข้าไปในบ้าน ไม่นานบัวก็เดินออกมา พร้อมใบหน้าไม่พอใจ บัวเสียงแข็ง แม่ แม่จะมาทำไมไม่บอกหนูก่อน แม่รู้บ้างไหม นี่มันวันอาทิตย์ หนูต้องการพักผ่อน แม่คำเสียงอ่อน แม่คิดถึง แม่แค่เอาแกงเห็ดมาให้ลูก ลูกชอบกินแกงเห็ดนี่นา บัวมองไปรอบๆอย่างระแวง แม่ ที่นี่ไม่ได้เหมือนบ้านเรานะ เพื่อนบ้านหนูก็มีแต่คนมีระดับ ถ้าเขาเห็นแม่ถือปิ่นโตบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้มาหา เขาจะคิดยังไงกับหนู มาจากบ้านจนๆ แม่รู้บ้างไหมว่าหนูต้องรักษาภาพลักษณ์ขนาดไหน แม่คำอึ้ง แล้วลูกจะให้แม่กลับเลยใช่ไหม แล้วลูกไม่เอาไว้กินหน่อยเหรอ บัวเสียงเรียบ ไม่ค่ะ แม่ไม่ต้องเอาอะไรมาให้อีกนะ หนูซื้อกินเองได้ แม่ไม่ต้องลำบากหิ้วของมา แม่อยู่ที่บ้านเถอะ แล้วก็ไม่ต้องมาหาหนูบ่อยๆ มีอะไรก็ค่อยโทรมาหา ไม่งั้นเดี๋ยวหนูโทรหาเอง แม่คำน้ำตาคลอ แม่แค่คิดถึงลูก แม่ไม่มีใครแล้ว บัวถอนหายใจ แม่ แม่ชอบพูดแบบนี้ทุกทีเลย หนูแต่งงานแล้วนะแม่ มีครอบครัวแล้ว แม่ต้องเข้าใจว่าหนูมีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่ใช่เด็กที่วิ่งตามแม่ ตอนนี้หนูโตแล้ว แม่คำก้มหน้ารับอย่างช้าๆ ถ้าอย่างนั้น แม่ขอตัวกลับก่อนนะลูก แม่คำยื่นปิ่นโตให้ แต่บัวกลับเบือนหน้าไม่รับ เม่นเดินออกไปช่วยรับแทน แล้วก็รีบปิดประตู โดยไม่พูดอะไร แม่คำเดินหิ้วปิ่นโตกลับบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย แม่คำพึมพำกับตัวเอง คนเป็นแม่ จะลำบากแค่ไหน ลูกจะเป็นยังไง แม่ก็ไม่เคยอาย แต่ทำไม ลูกถึงอายที่มีแม่จนๆ หลังจากนั้น แม่คำก็ไม่กลับไปหาบัวอีกเลย ได้แต่รอเวลาลูกโทรมา แต่หลายสัปดาห์ผ่านไป โทรศัพท์ก็ยังเงียบงัน ในที่สุด แม่คำก็ตัดสินใจ โทรไปหาลูกสาวด้วยความคิดถึง ฮัลโหล บัวลูก แม่เองนะ บัวเสียงห้วน มีอะไรแม่ ไม่มีอะไรหรอกจ้า แม่คิดถึง หนูเป็นยังไงบ้าง กินข้าวหรือยังลูก วันนี้แม่ต้มยำปลาช่อน สูตรเก่าที่ลูกชอบ ถ้าลูกอยากกิน แม่จะเอาไปให้กินก็ได้นะ บัวถอนหายใจ แม่ หนูเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ต้องทำอะไรให้หนูอีก ถ้าหนูอยากกิน หนูไปกินที่ร้านอาหารได้ ก็ได้จ้า แม่ไม่ไปหรอก บัวเสียงแข็งขึ้น แม่ แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะ หนูมีงานทำ มีผัว มีบ้านของหนู หนูโตแล้วแม่ หนูต้องดูภาพลักษณ์ของตัวเอง หนูไปนั่งกินแกงบ้านๆไม่ได้หรอก คนที่ทำงานหนู เขารู้จักหนูหมด แม่จะให้หนูเอาแกงไปกินที่ทำงานด้วยเหรอฮะ แม่คำเงียบไปอึดใจ แม่ แม่แค่คิดถึงลูก ไม่ได้ต้องการจะทำให้ลูกอาย แม่ขอโทษนะ ถ้าแม่ทำให้ลูกไม่สบายใจ ถ้าแม่จะโทรมา ก็โทรมาเฉพาะเวลาจำเป็นนะ อย่าโทรมาบ่อย หนูมีประชุม หนูมีอะไรต้องทำอีกเยอะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยแล้วกัน แม่คำเสียงสั่น แม่เข้าใจแล้วลูก แม่จะไม่โทรบ่อย เสียงปลายสายเงียบลง ก่อนจะถูกวางไปโดยไม่มีคำลา เย็นวันเดียวกัน เม่นกลับมาจากทำงาน เห็นบัวนั่งถอนหายใจที่โซฟา เป็นอะไร เครียดเรื่องอะไรเหรอบัว ก็แม่โทรมานะสิ บอกว่าจะเอาแกงเห็ดมาส่ง หนูเบื่อพี่ เม่นนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่เขาเป็นแม่ของบัวนะ บัวโตมาได้ มีทุกวันนี้ ก็เพราะเขานั่นแหละ บัวสะบัดหน้าหนี ก็ใช่ แต่ถ้าเขายังทำตัวแบบนี้ คนอื่นจะมองว่าหนูมาจากบ้านนอก มีแม่จนๆ แล้วหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน หนูบอกตรงๆนะ หนูอาย บางทีเราอาจจะลืมไปว่า ความรักของแม่มันไม่เกี่ยวกับศักดิ์ศรีอะไรหรอก แต่มันคือหัวใจของคนที่เลี้ยงเรามานะบัว บัวเสียงแข็ง พี่เม่น อย่ามาสอนหนู หนูรู้ว่าควรทำยังไง คืนนั้น แม่คำวางสายและนั่งมองโทรศัพท์ในบ้านไม้เก่าๆ ที่เคยอุ่นใจทุกครั้งที่มีเสียงลูกโทรหา แต่วันนี้เธอรู้สึกหนาวจนถึงหัวใจ แม่คำพึมพำ แม่ไม่ควรยุ่งกับชีวิตลูกอีกแล้วใช่ไหม หลังจากที่แม่คำวางสายจากบัว เธอก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยง่าย เวียนหัว และไม่มีแรงลุกขึ้นมาทำกับข้าวขายเหมือนเคย แต่เธอก็ยังฝืนลุกมาปัดกวาดบ้าน หุงข้าว เย็นวันหนึ่ง เพื่อนบ้านคนสนิทชื่อป้าแดงมาเยี่ยม ป้าแดงเดินเข้ามาพร้อมถุงกับข้าว ขำเอ้ย ทำไมวันนี้ไม่เห็นเอ็งออกไปหน้าบ้านเลย เป็นอะไรหรือเปล่า แม่คำยิ้มจางๆ ข้าแค่เมื่อยๆ หน่อยจ้ะป้าแดง ขอบใจนะที่แวะมาเยี่ยม ป้าแดงขมวดคิ้ว หน้าเอ็งดูเหนื่อยมากเลยนะคำ กินข้าวกินปลาหรือยัง แล้วได้โทรบอกนางบัวให้มันพาไปหาหมอหรือยังล่ะ แม่คำเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ บัวมันไม่รู้หรอกจ้ะป้า ข้าไม่ได้บอกบัว กลัวว่าเขาจะยุ่ง กลัวเขาจะลำบากใจ เกรงใจมัน เอ็งนี่นะคำ เอ็งเป็นแม่ เวลานี้เอ็งต้องบอกนางบัวมันนะ มันคงไม่ใจดำทิ้งแม่หรอก แม่คำเสียงเบา เพราะบัวเขามีผัว มีครอบครัวแล้วป้าแดง บัวมันไม่เหมือนเมื่อก่อน บัวไม่ใช่เด็กที่มาช่วยแม่ขายข้าวแกงอีกต่อไป ป้าแดงมองเพื่อนอย่างสงสาร แล้วกุมมือไว้แน่น เอ็งจะไม่โทรหาบัวจริงๆ หรอ อย่างน้อยก็ให้บัวมันรับรู้ว่าเอ็งกำลังป่วยบ้างนะคำ แม่คำฝืนยิ้ม บัวเคยบอกแล้วว่าให้ข้าอยู่เฉยๆ ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตของบัว ข้าเองก็ไม่อยากทำให้บัวรำคาญอีก ในเวลาเดียวกัน บัวกับเม่นกำลังนั่งเลือกสถานที่ท่องเที่ยวจะไปพักผ่อนกันช่วงวันหยุด โบถือโบรชัวร์ เราไปทะเลกันไหมเม่น ฉันอยากพัก แบบหรูๆหน่อย เอาแบบพูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ดูสิ ที่พักตรงนี้ก็สวยนะคะ เม่นลังเล แล้วแม่ละบัว ไม่แวะไปหาท่านหน่อยหรอ บัวหน้าตึง เม่น อย่ามาพูดเรื่องแม่ตอนนี้ได้ไหม ฉันอยากไปพักผ่อน ไม่อยากคิดเรื่องที่ทำให้เครียด เม่นถอนหายใจ แต่แม่เขาแก่แล้วนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น จะไม่เสียใจหรอ บัวเสียงแข็ง แม่ไม่เป็นอะไรหรอกนา อยู่บ้านนั้นมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก ยังอยู่ได้เลย และอีกอย่าง ก็ไม่เห็นแม่โทรมาอะไร แสดงว่าแม่สบายดี แม่ไม่เป็นอะไรหรอก เสียงหัวเราะของบัวดังขึ้น เมื่อเธอเปลี่ยนเรื่องคุยไปยังรีสอร์ทที่จองไว้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง แม่คำกำลังป่วย นอนอยู่ในห้อง เธอลูบแขนตัวเองเบาๆ พึมพำกับแสงไฟสลัว แม่ไม่อยากเป็นภาระของใคร แม้แต่ลูกก็ไม่อยากรบกวน เสียงไอของแม่คำสะท้อนอยู่ในห้องไม้เก่าๆ ท่ามกลางความเงียบที่แสนเดียวดาย เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน ฟ้าครึ้มทั้งวัน ฝนตกปรอยๆไม่หยุด แม่คำนอนซมอยู่ในห้อง ไอแห้งๆ จนแทบไม่มีเสียงจะเปล่งออกมา ใบหน้าเหลืองซีด แม่คำพึมพำกับตัวเองเบาๆ แค่เป็นไข้ เดี๋ยวก็หาย เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยง ป้าแดงที่ไม่เห็นแม่คำตั้งแต่เมื่อวาน ก็เริ่มเอะใจ เดินฝ่าสายฝนมาหน้าบ้าน ก่อนจะเคาะประตูเรียก คำเอ้ย เอ็งอยู่ไหมคำ เอ๊ะ ยังไม่ลุกมาซักผ้าเลยเหรอเนี่ย ป้าแดงเคาะห้องแรงขึ้น คำ เอ็งอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบ ป้าแดงจึงตัดสินใจเปิดประตูที่ไม่ได้ล็อกเข้าไป เจอแม่คำนอนหมดแรงอยู่บนเสื่อในห้อง ป้าแดงตกใจ โอ้ย คำ เป็นอะไรมากไหม เอ็งเป็นไข้หนักเลยเหรอเนี่ย แม่คำเสียงแผ่วเบา ไข้อยู่2-3 วัน ไม่ต้องห่วงข้าหรอก เดี๋ยวก็คงหาย ป้าแดงน้ำเสียงร้อนรน หายอะไรกัน มือเอ็งเย็นเฉียบ ตัวก็ร้อนจี๋ ข้าจะไปตามรถพาเอ็งไปหาหมอเดี๋ยวนี้ รอก่อนนะคำ แม่คำส่ายหน้า อย่าเลยป้า ข้าไม่อยากรบกวนใคร ป้าแดงเสียงเข้ม ไม่รบกวนได้ยังไง เอ็งอยู่คนเดียว ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรู้ แล้วเอ็งได้บอกบัวหรือยัง แม่คำหลบตา ไม่พูดอะไร ป้าแดงถอนหายใจ เอ็งนี่มันดื้อจริงๆนะคำ เอ็งเจ็บป่วยก็ต้องบอกลูกบ้าง ไม่นานนัก ป้าแดงก็พาแม่คำไปที่อนามัยใกล้บ้าน หมอบอกว่าแม่คำเป็นไข้หวัดใหญ่ อาการขาดน้ำและอ่อนแรง ทำให้ต้องแอดมิดเฝ้าดูอาการ ระหว่างที่แม่คำนอนอยู่ในเตียงผู้ป่วย ป้าแดงนั่งเฝ้าข้างๆ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ของแม่คำมาเช็คดู พบว่ายังมีเบอร์บัวที่แม่คำบันทึกไว้ว่า ลูกสาวคนเดียว เอ็งไม่ให้ข้าโทรหามันก็แล้วแต่ แต่ข้าจะโทรเอง อย่างน้อยมันก็ต้องรู้ว่าแม่มันนอนโรงพยาบาล ป้าแดงกดโทรออก บัวเสียงรำคาญ ฮัลโหล จะโทรมาทำไมเนี่ยแม่ ป้าแดงเสียงเรียบ ข้าเอง ป้าแดง แม่เอ็งเข้าโรงพยาบาล รู้ไว้ด้วย บัวเงียบไปนิด แม่เป็นอะไรมากไหมคะ เป็นไข้หวัดใหญ่ ตัวสั่น หน้ามืด ลุกไม่ขึ้น ถ้าข้ามาไม่ทัน เอ็งคงได้รู้ข่าวร้ายแล้วละ บัวเสียงเบา ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูอีกทีว่าจะไปวันไหนดี ป้าแดงเสียงขุ่น ฮะ อะไรนะ คนเป็นลูก ถ้าได้ข่าวว่าแม่เข้าโรงพยาบาล ยังต้องใช้คำว่าขอดูอีกทีอีกเหรอ ปลายสายเงียบไป ก่อนจะถูกวางสายไปดื้อๆ ป้าแดงมองแม่คำที่นอนซมอยู่ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่า คนที่เอ็งอุ้มเขามาขายข้าวแกงข้างถนน จะใจแข็งได้ขนาดนี้ 2 วันผ่านไป นับจากที่แม่คำเข้าโรงพยาบาล บัวก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยม เธอมัวแต่ยุ่งกับงาน และเตรียมตัวไปทะเลกับเม่นตามแผนเดิม แต่เช้าวันนั้น โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น จากเบอร์ของป้าแดง บัวรับสายอย่างรำคาญ ฮัลโหล มีอะไรอีกคะ แม่เอ็งอาการทรุดหนัก หมอบอกต้องให้ญาติเฝ้าอย่างใกล้ชิด แม่เอ็งพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เอ็งจะยังไม่มาอีกเหรอ บัวนิ่งไปชั่วครู่ เขาบอกว่าอันตรายไหมคะป้า ป้าแดงเสียงสั่น ข้าจะพูดยังไง ให้เอ็งรู้สำนึกได้วะ นี่แม่เอ็งนะบัว แม่ที่เลี้ยงเอ็งมา แม่ที่ให้เงินให้เอ็งไปเรียนในมหาวิทยาลัยจนจบ แล้วเอ็งก็ได้มีงานดีๆทำ แม่ที่ไม่เคยนอน ถ้าเอ็งยังไม่กลับบ้าน บัวเงียบไป ไม่ตอบ ป้าแดงได้ยินแค่เสียงหายใจเบาๆ ก่อนจะตัดสายไป เย็นวันนั้น บัวตัดสินใจขับรถไปโรงพยาบาล เธอเดินเร่งฝีเท้าเข้าไปยังห้องผู้ป่วย ด้วยความรู้สึกกังวล เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้อง ก็เห็นแม่คำนอนหลับอยู่บนเตียง ร่างกายซูบผอม สายให้น้ำเกลือยังคงคาอยู่ในแขน บัวเสียงเบา แม่ แม่คำไม่ตอบ ดวงตาหลับสนิท ไม่แม้แต่จะขยับ บัวเดินเข้าไปใกล้ แม่ หนูมาหาแล้วนะ แม่ลืมตาสิ หนูยังไม่ได้พูดขอโทษเลย น้ำตาของบัวเริ่มไหล เธอกุมมือแม่แน่น บัวเสียงสะอื้น หนูผิดเองแม่ หนูไม่ควรพูดแบบนั้น ไม่ควรผลักแม่ออกไปจากชีวิต ไม่ควรทำเหมือนแม่เป็นภาระ ทันใดนั้น หมอและพยาบาลเดินเข้ามาเช็คอาการ แววตาของหมอเต็มไปด้วยความเป็นห่วง คุณเป็นลูกคนไข้ใช่ไหมครับ บัวพยักหน้า ใช่ค่ะ แม่เป็นยังไงบ้างคะหมอ หมอถอนหายใจ ตอนนี้แม่คุณหมดสติ และตอบสนองได้น้อยมาก อวัยวะบางส่วนเริ่มอ่อนแรง พอร่างกายขาดสารอาหาร และขาดการดูแลเป็นเวลานาน เราจะทำให้เต็มที่ แต่ก็อยากให้เตรียมใจไว้บ้าง บัวแทบช็อก ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมหมอ หนูยังไม่ได้บอกแม่เลย ว่ารักแม่แค่ไหน ป้าแดงเดินเข้ามาในห้อง เห็นบัวนั่งร้องไห้ข้างๆเตียง ก็ค่อยๆเดินเข้ามา ไม่ต้องพูดอะไรแล้วบัว ถ้าเอ็งอยากให้เขารู้ ก็แค่กุมมือเขาไว้ แล้วพูดกับเขาซะ บัวร้องไห้หนัก แม่ แม่ได้ยินไหม หนูขอโทษ หนูขอโทษทุกอย่าง หนูจะไม่ทิ้งแม่ไปอีกแล้ว แม่ต้องฟื้นนะแม่ แม่คำยังคงหลับตาเหมือนเดิม ไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีเสียงรอยยิ้ม ไม่มีเสียงที่ให้กำลังใจเธออีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักของแม่ไม่เคยเปลี่ยน แม้ลูกจะลืมแม่ไปแล้วก็ตาม อย่ารอให้สายเกินไป เพราะบางครั้งคำว่าขอโทษ และคำว่ารัก อาจไม่ทันให้เขาได้ยิน